เลือกคนต่อไปครับ
คนต่อไป
พาเวลครับ
อ่า ผมมีคำถามจริงจัง อยากรู้เกี่ยวกับชีวิตเขา
ครับผม
ถ้าหนูไม่ได้เล่นหนูไม่ได้เล่นหนูถ้าถ้า ถ้ามิว กูติดโดนโดน
ตาขมึงกันนะ
มันว่ะชอบอ่ะ
ถ้ามิวสมมติไม่ได้เป็นนักแสดงแล้วก็ไม่ได้เล่น สมมติไม่ได้เล่น Pit Babe
ครับ
คิดว่าจะทำงานอะไรเพื่อแบบว่าเป็นงานประจำของตัวเอง
อยากเป็นนักฟุตบอล
หมายถึงว่าแบบว่านักฟุตบอลมืออาชีพเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำเป็นงานเลย
ใช่ครับ
อ่าแปลว่าเราเตะอยู่ตอนนี้
ใช่แบบเตะเตะประจำเลย
เตะบอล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 
เตะเตะกูป่ะวะ
ฟุตบอล is life เลย
อ่า
เชียร์ทีมอะไรฟุตบอล
แมนยูครับแมนยู
เอาแล้ว
หลังจากที่แบบว่าน้องมิวได้มีการแบบว่าถ่ายโปรไฟล์แล้วได้มีการเวิร์กช็อปกับทุกคนแล้วอะไรเงี้ยตอนนี้แบบว่ารู้สึกยังไงบ้างรู้สึกแบบสบายตัวขึ้นไหมหรือว่ารู้สึกแบบสนิทใจกับพี่ๆแบบหรือว่าคนอื่นๆที่แบบอยู่ในแก๊งไหมครับ
เอาจริงอ่ะตอนเวิร์กช็อป ตอนที่เข้ากับพวกพี่ตอนแรกอ่ะเครียดนะ แต่พี่อ่ะทำให้ผมหายเครียดเพราะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะอะไรรู้ไหมมันคือซีนที่พี่เบนซ์กับพี่กาฟิลเข้าไปเล่นกัน แล้วมันมีน้ำกับมันมีแก้วพี่กาฟิลพูดว่า ในน้ำยังมีแก้ว
อ๋อพี่พูดผิด
พี่พูดผิด
ไม่ต้องประจานพี่ก็ได้น้อง
ผมหลังจากนั้นคือผมหายหลังจากนั้นผมหายเครียดเลย
พี่เป็นตัวตลก
จากหล่อเลย
ตอนนี้ตลกละพี่ตลกละ
เอาเข้าแก๊ปอยู่นะหล่อ
คือน้องมองคุณว่าคุณเป็นแบบคนที่ entertain เฮ้ยปกติปกติปกติคนตลกมันหล่อเว้ย
เอาสมมุติแล้วกันสมมุติว่าถ้ามิวเจอเหตุการณ์ที่มัน ค่อนข้างที่จะเป็นเชิงลบนะสมมติมีแฟนๆแบบ วิพากษ์วิจารณ์มิว มิวจะเลือกวิธีการจัดการกับความคิด กับตัวเองอะยังไง
เรื่องนี้เหรอผมถ้าผมเครียดนะผมรู้เลยผมต้องปรึกษาใคร ทางซ้ายครับคนนี้ครับ
ครับผมแน่นอนปรึกษาผมได้ครับรู้อนาคตน้อง
เพราะเพราะผมเชื่อว่าพี่ๆทุกคนน่าจะพร้อมอบอุ้มทุกครับผม
พี่จะพาน้องขึ้น top สิบพาน้องขึ้น top สิบ
ไอ้เจ้าเพนบอกไม่ไม่ต้องกู
รู้สึกยังไงบ้างที่แบบเพิ่งเป็นคนที่เพิ่งมา อย่าขัด ที่เพิ่งมา เออเป็นไรอ่ะเป็นไรเป็นไร
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยน้องนี่มางึกมางักละ น้องนี่มางึกมางักละ
มาคำถามนี้นะครับเป็นคำถามที่
ดี
แฟนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะอยากรู้ และอาจจะเป็นคำถามที่พวกเราทั้งสิบสองคนอาจจะยังไม่เคยได้ตอบ เลยต้องส่งให้คนนี้เนี่ยรับช่วงต่อเป็นในการตอบคำถามที่ผมจะถามคือ ความรู้สึก หลังจาก เข้าห้องเย็นเข้าห้องเย็น นี่เปิดพื้นที่แล้วเปิดพื้นที่
power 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 ฮัลโหล welcome แฮมห้องเย็น
ห้องเย็น welcome
และจุดสิ้นสุดของภารกิจก็คือเดี๋ยวจะให้มิวเลือกว่าชอบคำถามใครมากที่สุดแค่คนเดียว
เอาแล้ว
แล้วคนนั้นจะได้คะแนน เอ็ม วี พี ไปเลยสองคะแนน
นี่ว่าไม่ใช่พี่แน่นอนเพราะน้องบอกว่าคำถามเครียดว่ะพี่
จำไม่ได้ก็เอาอันที่นะคะ
เอาอันที่จำได้
จำได้จำได้
จำได้
จำได้ ผมว่าผมเลือกได้แล้วครับว่าเอาใครดี ผมว่าผมเลือก ผมเลือก
ฟินทุกดอกถ้าออกมาด้วยกันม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 ันอยู่จะ